สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay TV วันนี้เราอยู่กับเรื่องเจ้าชายทาสพิฆาตอสูร ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ ว้ายตายแล้วตายแล้วเจ้าพวกซอมบี้กอบลินมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะฟันมันไปร้อยรอบ มันก็ยังฟื้นฟูกลับมาได้ณตอนนี้กลุ่มนักผจญภัยกำลัง
เป็นอมตะงั้นเหรอ พวกนี้มันเป็นกอบลินชนิดใหม่งั้นเหรอ
คนคนนั้นบอกว่ามันมาจากป่าใช่ไหม
ตามจริง เราไม่จำเป็นต้องทำ quest นี้ก็ได้นะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเป้าหมายของเราเลยน่ะ
ไม่ เธอผิดแล้วล่ะ บ้าน่า เวทชุบชีวิตในตัวพวกนั้นไม่หมดฤทธิ์หรอ เวทนั้นน่ะควรจะหมดไปตอนรุ่งสางสิ ฉันนั้นไม่รู้อีกว่ามีทั้งหมดกี่ตัว โชคดีหน่อยที่ว่า ไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือฉัน และพวกมันยังอยู่ในป่าอีก เฮ้ย ฉันต้องรีบจัดการก่อนที่มันจะยุ่งยากกว่าเดิม ฉันต้องหาต้นตอให้ได้
เวลส์ ท่านเทเรเซีย ดิฉันเห็นด้วยกับท่านเวลส์ พวกเราสามารถแสดงฝีมือกับมันได้ด้วย ใช่ไหม
อ๋อ ใช่แล้ว
ถ้าพวกเธอคิดแบบนั้นแล้วก็ ฉันจะไม่ห้าม แต่เวลส์ วันนี้นายทำตัวแปลกมากเลยนะ
<laughs> เออคือแบบว่า มันอยู่ตรงฟาร์มในป่าแล้ว มันฟื้นฟูพลังเร็วเกินไป เราจะทำยังไงดี ถอยถอยถอยเร็ว
เจ้าพวกนั้น มันมาถึงนี่แล้วเหรอ เจ้าพวกที่ฟันยังไงก็ไม่ตายเนี่ย
เฮ้ย ใจเย็นๆก่อนเซเรเทีย ข่าวลือพวกนั้นน่ะมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือหรอกนะ อีกอย่างเธอมีฉันกับเนย่าอยู่ เมื่อคืนเจ้าพวกนั้นดูเหมือนจะไม่ฉลาดมาก เป็นไปได้ที่กลุ่มนักผจญภัยคงจะโดนรุม อย่างแรก เราไม่รู้ว่าข่าวลือพวกนั้นเป็นจริง ฮะ
ว้า กอบลินพันไหนกันเนี่ย ถามจริง
น่าจะพันปรสิต
ท่านเวลส์ ฉันขอลองดูก่อน เนย่าเร็วมากเลย ฮึ งดงามมากเลยเนย่า น่าจะหมดแค่นี้แหละ
ไม่หมดง่ายๆหรอก
ฮะ มันฮิวเสร็จแล้วเหรอ แต่มันโดนฟันเละสักขนาดนั้นเลยนะ ชิ ถ้างั้น ฮะ
นางฟันไปเท่าไหร่มันก็ไม่ตายหรอก
นี่ อย่าไปจับมันสิ นายจะทำอะไรน่ะ
ตรวจสถานะ ฮะ
บ้าเอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย
เนย่าถอยไปก่อน
ท่านเวลส์ ท่านเพิ่งคิดอะไรออกเหรอคะ
ฮะ คอยดูละกัน มา
ฮะ หมัดเนี่ยนะ
ยา
เขาใช้มือแทนดาบเองนะ แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมนี่ ฮะ มันไม่ฟื้นฟูงั้นเหรอ ซอมบี้กอบลิน โดนหมัดเดียวตาย ขนาดเนย่าฟันมันเป็นพันๆชิ้น ดันไม่ตาย แต่แค่หมัดเดียวนี่มัน เขาทำได้ยังไงกันเนี่ย
ฮ่า ฮ่า ฮ่า